เบิ่งฮังต่อพี่น้อง ฮูจึ่งฟึ่ง เบิ่งขยายให้เบิ่ง ฮังใหญ่อยู่เด้ครับ ใหญ่เข้าไปทางใน อ๋อ ทำการมื้อนี้ล่ะ ติดตามครับ นี่พี่น้อง มาอีกทางหนึ่ง อยู่นี่ ห้องในเฮือน ในโรงช่าง นี่พี่น้อง ฮังใหญ่เติบ ท่อถังสีนี่พี่น้อง ท่อถังสี 20 ลิตร เบิ่งลูกมันสิหลายปานใด มาอยู่หม่องจั่งซี้ ติดตามครับ
บ่เฮ็ดหยังข่อยจักเทื่อ
นี่ฮังที่สอง ฮังที่สองพี่น้อง ใกล้เลย เบิ่งยายมาตากผ้าอยู่นี่ มาเก็บผ้า เก็บมื้อใดดอกมันสิเมี้ยนดอก เอาได้รับคำสั่งแล้วมื้อนี้เอาออกจากเฮือน นี่พี่น้อง ความสูงแค่ 2 เมตร เอาเจอกันอีกประมาณอึดใจเดียว อยู่นอกๆ เลยนี่ ฮังนี่พี่น้อง โอ้ย อันตรายอย่างยิ่งเลย อยู่หม่องทำงานเลยนี่ เตาเผาอัน โอ้ ปานนั้นยังบ่เห็นมันมั่งนี่ มันเลยอยู่เลย นี่ครับ ความสูง 2 เมตรคือกัน โอ้ย แม่กำลังเข้า เอาสักครู่ครับ ให้มันมืดกัน มาเบิ่งผลงานบาด สามฮัง
หมุนนับครับ
ทั้งเบิดสามฮัง ได้เครื่องกะละมัง เออ กะละมังดำพุ่นเนี่ย บ่น้อยเด้
คูม
มีแล้วโลหนึ่ง
เอ้า
มีแล้วลูกมันนี่โลหนึ่งนี่ หาตังมานั่งเคาะกัน ใช้เวลาจักหน่อยครับ ใช้เวลาจักหน่อย
โต๊ะเขียวหน่อยอยู่ไส
มาเบิ่งกัน สิได้หลายปานใด
โอ้ เหี้ย
แต่ว่าเบิ่งเลยสายตานี่มีแล้วโลหนึ่งนี่
โลนึงติดอยู่แล้ว
เออ โอ้ย โอ้ย เหี้ยเหยียบเนี่ยนะ น่ะ ไต่คุมๆ อยู่นะ
เออ เหยียบ เหยียบนี่
ตะคุ่มตะคุ่มอยู่
เดี๋ยวนี้ไว้ใจมันนะหมู่นี่ บ่ไว้บ่ได้จักมีหิต
บ่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นมื้อนี้ น่าว่าสิผ่านแล้วล่ะ คันอยู่ในกะละมังนี่บ่มี อู้ ยังคานอยู่นั่นตัวหนึ่งข้างลุ่มพุ่น เอาฮะ นี่ตัวอ่อนมันบ่
ตัวอ่อนแล้ว โอ้ สั่นออกรัวๆ
โอ้ เอาถิ่มซ้ำ
โอ้ เพิ่นเอาถิ่ม
โอ้ย อย่าเก็บไว้หน่อย
บ่เอาดอกเนาะ
เก็บเข้าปากโลด นี่ แกะหน้ามันออกเบิ่งเด้อพี่น้อง สิเคาะให้เบิ่ง
มันหันปูมาทางข่อยเว้ย
มันสิคูโขบๆ นั่นเด้อ เด้อ เด้อ อู้หู คู
เบิ่ง
งามแฮง
นี่ ตัวนี้ ตัวนี้คู
เออ คูโขบ เอา เอา
โอ้ย คู
คูโขบ โขบ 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 คูปันเม็ดฝนโลด นี่ เก่งไม่ลายเห็นบ่ นี่ พูดกองอีหลีอยู่พุ่น เอ้ย สอน โอ้ย อยากได้บาดนี่ กินข้าวแลงแล้วแต่ว่า
ถุงกะเลียงน่ะ
ดู
ไป ถุงกะเลียงนี่ก็
แย่งแน่ แย่งแน่ แย่ง
เอาไปพุ่นหมด
งามๆ เบิ่ง เอาสรุปพี่น้อง
หลายนี่
โลหนึ่งบ่อยู่หรอกเนาะ
บ่อยู่โล
เออ พระธาตุเป็นไงเว้ย โลหนึ่งบ่อยู่หรอกนี่
บ่ต้องไปไกล
โอ้ย สรุปเบิดแล้วพี่น้อง
มันบินสอดเราหั่น
แซ่บๆ แท้มานี่
เดี๋ยวมื้ออื่นกูแกง
เอาติดตามมาเมนูออกมาสิเป็นหน้าตาจังได๋ มาพี่น้อง ขั่วลูกต่อ เมนูต่อเนื่อง จากเมื่อคืนนี้ครับ ไปจุดมา สามหั่งสี่หั่ง ว้าว ตะลุดแห้ง หั่งมันบ่ใหญ่พี่น้อง ท่อถ้วย ท่อ เนี่ย ท่อลูกบอลก็มันก็เริ่มสิอันนี้แล้วพี่น้องนี่ ไอ้ผักมันก็มีผักที่ใส่นี่ ผักอีตู่ ต้นหอมนี่แหละพี่น้อง ไอ้ที่ตำนี่ก็มีบักพริก ตำบักพริกใส่พี่น้อง ใส่บักพริกดิบเด้อครับ ตำข่า ข่าใส่จักหน่อย บ่ต้องใส่หลาย กระเทียมก็ใส่ได้คันผู้มักครับ ใส่เกลือไปจักหน่อย กระทะก็ค้างขึ้นแล้วพี่น้อง นี่ กระทะกำลังสิแห้ง เตรียมสิใส่เลย เอา ติดตามครับผม พี่น้องพร้อมแล้ว ต้ม นี่ เอา ใส่ผักเลยครับ ใส่เครื่องเลย เครื่องที่ตำมาพี่น้อง ใส่ไป ไม่ยังหรอกครับ ตำบักพริก พอเยซูใส่ไปเลย ผักครับ ยุบใส่เอาพี่น้อง จุด พริกหน่วยใส่ได้ คันผู้ บ่พอความเผ็ดพี่น้อง ผมใส่พริกหน่วยไป ใครอยาก ธรรมชาติมันก็แซ่บอยู่แล้วครับ หอมแซ่บอยู่แล้ว บ่ต้องปรุงหยังมากมาย อาหารป่าพี่น้อง หากินยากมันก็สิแซ่บๆ แหน่จักหน่อย นี่ครับ ก็ใส่น้ำปลาครับ ถ้าบ่ทันนัว เพราะว่าเราใส่เกลือไปแล้ว เดี๋ยวซิมเบิ่งซะก่อน ตอนนี้ก็เพิ่มน้ำครับ เพิ่มน้ำอีกจักหน่อย นี่ ได้แล้วพี่น้องครับนี่ บ่ต้องใส่หลาย เอิ้นว่าขั่วๆ แกงๆ นี่ บ่ต้องคนหลายพี่น้อง มันสิแตก <laughs> เอาปิดฝาไว้บาด เปิ๊บ มาติดตามมาเบิ่งตอนเปิดมันสิหอมส่ำใดพี่น้อง เปิดเบิ่งบาดนี้พี่น้อง ผ่านไปบ่ถึง 5 นาทีส่ำนี้ ของบ่มีเลือดมียางพี่น้อง ผักยุบก็คือกินได้เลย มาเปิดเบิ่งกันครับ ตึ้ง โอ้โห โอ้ หอมคักหอมแน่ อ้าว น้ำบกลงพอดีพองามเลย เอาไปซิมกันเลยพี่น้อง ก็บ่มีหยัง แต่ถ้ามันจางก็ใส่น้ำปลาก็แซ่บอยู่แล้วครับ รับประกัน 100% แซ่บแน่นอน นี่พี่น้อง ไฟกลางๆ พอดี โคตรหรูหอมแฮงตอนนี้ เบิ่ง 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 เบิ่งหน้าตาพี่น้อง โอ้ มา มา มาเด้อพี่น้อง ได้อาหารเกิดแล้วมื้อนี้ แซ่บคัก แซ่บคัก รับประกันความแซ่บครับ อาหารอีพ่ออีแม่พากินมา ไปครับ สวัสดีครับพี่น้อง เอา พ้อกันตั้งสองสาธิตพี่น้อง เมนูขั่วลูกต่อพี่น้อง หลังจากที่ โอ้ ตั้งยากแท้นอ นี่ ให้พี่น้องเบิ่ง สัดๆ พี่น้อง ลูกต่อ โอ้ มา มา มาพี่น้อง อาหารป่า อาหารป่า อาหาร เคยกินมาแต่ก่อนแต่ออกพี่น้อง ปีละเทื่อ สองเทื่อ ประมาณนี้แหละครับ ได้มาจึกหนึ่งนี่ เขามองนิ้วนี่ ธรรมดาเนาะครับพี่น้อง นักรบย่อมมีบาดแผล ใส่กับข้าวเหนียว 10 บาทมื้อนี้ เอียงกล้องหนีจากตะเว็นพี่น้อง ยามมื้อเช้า โอ้ ถ่ายทำยาก ขอโทษขออภัยพี่น้อง อยากให้เบิ่งนำกัน ใส่ผัก อีตู่กับผักหอม ต้นหอม ผัก กับข้าวขาวเลยเพื่อน หวาน หวานจ่วยๆ เลยเพื่อน ไผบ่แซ่บก็ต้องแซ่บแล้วมื้อนี้ บ่แซ่บต้องปรึกษาแพทย์แล้วพี่น้อง เมนูนี้ ถ่ายทำตอนไปจุดให้พี่น้องเบิ่งหน่อยหนึ่ง จุดเองพี่น้อง บ่มีไผกล้าเลย จุดเอง กินเอง <laughs> เจ็บเอง เมนูนี้ก็สิเรียกมาก็ความเจ็บปวดจักหน่อย เดี๋ยวก็ไปจึกหนึ่งพี่น้อง ยังบวมอยู่ บ่หนักปานใด สงสัยตัวอ่อนมัน ชุดก่อนนั่นถึงกับไข้ <laughs> เฮ็ดจั่งใดได้พี่น้อง มันของมัก อีกอย่างมันบ่มีผู้กล้า โอ้ย สุดยอดพี่น้อง ภาพก็สิย้อนแสงจักหน่อย ขอโทษขออภัย ถ่ายทำยากยามมื้อเช้านี่พี่น้อง โอ้ย แดด หาเวทีเหมาะบ่มีเลย ภาพย้อนแสงแบบนี้แหละครับ ทนเบิ่งกันจักหน่อยนะครับเนาะ จั่งซี้เลยเพื่อน ทำยังไง ประมาณโลกว่าครับ ได้ ห้างบ่ใหญ่ ตาไว้โดนพี่น้อง อยู่เฮือนคน ภาพบรรยากาศก็ถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งแล้ว ตอนที่แรก นี่ลูกมันขาวๆ เป็นนางเบิด มานี่เด้อพี่น้อง หอมขนาดเด้อ หอมหวานมันพี่น้อง รสชาตินี่ โอ้ จักสิว่าจั่งใด ว่าแซ่บบ่โลด <laughs> เอา บรรยากาศ ถ่ายทำเอาต่อ กินต่อ ขั่วต่อให้พี่น้องเบิ่ง ขั่วลูกต่อ ครับ ประมาณนี้เนาะครับเนาะ ฝากพี่ตอนน้องไว้ มักก็กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้พี่น้อง คลิปหน้าก็พ้อกันใหม่คือเก่า ทางช่องสาธิต สวัสดีครับ